สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอที่ดินทำเลทองในอำเภอเมืองค่ะ ใกล้มหาลัยเชียงใหม่ ใกล้เทคโน ราชมงคลล้านนา ทำเลดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างหอพัก อพาร์ตเมนต์ โฮสเทล หรือบ้านพักอาศัยก็ได้นะคะ พิเศษเจ้าของรีบด่วนต้องการขาย ขายในราคาเพียง สิบแปด ล้านบาทเท่านั้น ค่าธรรมเนียมในการโอนคนละครึ่งค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดมีสองงาน มีบ้านให้หนึ่งหลังและอาคาร หนึ่งชั้นหนึ่งอาคารค่ะ ขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ หน้ากว้างติดถนน กว้างถึง สามสิบแปดจุดสามเก้า เมตรเลยค่ะ รีบด่วนนะคะ ทำเลดีแบบนี้หาไม่ง่ายแล้วนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ